นะครับแล้วก็สำหรับภาชนะนะครับเซรามิกจานเซรามิกต่างๆนะครับที่ท่านการลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับและทรงวิสนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะรออีกสักครู่ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ผม
มีร้านอาหารฮูฮิล แล้วก็มี Product ที่เป็นออร์แกนิกจากโครงการหลวงทุ่งเริง
กลางนะครับได้ดำเนินการภาพรวมของทุกภาคเลยนะครับในห้าเส้นเส้นของทุกภาคครับ เขามี กิมมิคมีทิศทางเรื่องของภูมิภาคภาคเหนือ สุขทันทีฤดูนี้ฤดูเหนือนะครับก็จะแบ่ง แบ่งออกเป็นฤดูหนาวจะทำอะไร ฤดูร้อนฤดูฝนจะทำอะไรแล้วกิมมิคต่างๆโดยภาพรวมรอฟังผอ.ทางภูมิภาค นะครับภาคเหนือเขามาบรรยาย
จริงๆแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเราทำงานอย่างหนักมากนะครับการท่องเที่ยวตัวเลขการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยโตขึ้นอย่างมากนะครับโดยที่ภาคเหนือเราเองเนี่ยเรามุ่งเน้นจับเอาครีมครีมของนักท่องเที่ยวนะครับเราเลือกเอาครีมครีมเข้ามาเป็นสามกลุ่มหลักๆแล้วกันครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Young Generation หรือว่ากลุ่มที่เป็น คนรุ่นใหม่แน่นอนทุกวันนี้โลกสังคมเปลี่ยนไปเยอะ Gen Y นะครับทุกวันนี้เราแทบจะคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องแต่เด็กเองเนี่ยคือพลัง ในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวออกไปเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้สำคัญมากครับกลุ่มที่สองครับ Active Senior นะครับถึงจะเป็นสูงวัยก็ตามแต่มีพลังมีตังมีกำลังซื้อสูงและมีเวลาที่จะท่องเที่ยวนะครับคนเหล่านี้เองคือกลุ่มเป้าหมายที่จะมาภาคเหนือครับกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่เรามองหาอย่างมากครับคือกลุ่ม High End นะครับกลุ่มพรีเมียมกลุ่มลูกค้าที่มีตังมีรสนิยมนะครับยอมจ่ายแพงเพื่อบริการหรือว่าคุณภาพของสินค้าที่พิเศษสุดสำหรับเขาและก็ครอบครัวจริงๆครับ
นครสวรรค์ค่ะจะมีทุ่งดอกไม้ที่หลากหลายและสวยงามนะคะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะแล้วกิจกรรมของการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็คือคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงนั้นนะคะจะจะสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้สำหรับ
ขึ้นนะคะและอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะของจังหวัดนครสวรรค์ก็คือนครสวรรค์บิ๊กกิว
งานบิ๊กกิวนะคะเมื่อปีที่แล้วเราส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของย่านเก่านะคะปากน้ำโพ
สนใจที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุทัยธานีอย่างเช่นในเรื่องของภูผาตาดนะครับอยู่ในอำเภอลานสักนะครับใครไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเราได้อยู่ในยุคจุลศิษย์ปาร์คเลยนะครับถึงบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความสนใจกับอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นระดับต้นๆเลยนะครับก็คือชมวิถีชาวแพแม่น้ำสแกกรัง ซึ่งเหลือแห่งเดียวในประเทศไทยที่ชุมชนชาวแพ อยู่กันเป็นร้อยๆปีนะครับ แล้ววิถีชาวแพมี
เราจะส่งเสริมในเรื่องของขยายวันพักของนักท่องเที่ยว โดยจัดกิจกรรมยนต์ถิ่นภูมิปัญญาวิจิตราวังจันทร์ ก็คือขยายการเข้าพักแรมของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดพิษณุโลกเพิ่มมากขึ้นกิจกรรม
ลูกค้าของน่านนะครับในภาคเหนือก็มาจากเชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งนะครับนอก เราจากกรุงเทพมหานครนะครับ อีกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราอยากนำเสนอนั้นคือ Sport Adventure นะครับเรื่องของการล่องแก่งนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าจังหวัดน่านเองก็เป็น destination ในเรื่องของการ ล่องแก่งลำน้ำว้านะครับ
การพักผ่อนนะครับ แม่ฮ่องสอนเมืองเล็กๆในหุบเขา ที่โอบล้อมด้วยสายหมอกและอบอวลด้วยเสน่ห์แห่งความเงียบ สงบงาม คือจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวหลายคนหลายหลายคนใฝ่ฝัน เมืองที่ไม่ได้รีบเร่งและมีเวลาให้เราหยุดพัก
ที่เราโฟกัสนะครับว่าเชียงใหม่เนี่ยมีเสน่ห์ตรงไหนนะครับ มันเป็นชีวิตชีวานะครับ แล้วก็สุขภาวะดีนะครับ แล้วก็เป็นเมืองแห่ง festival หรือเราจะจะ wrap up ง่ายๆ ก็คือว่าเป็น City of Life Wellness and Festivals นะครับ Life คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้สัมผัสนะครับ ความช้า ความต่อนยอน soft touch นะครับ สภาพธรรมชาติที่ยังดี อากาศที่ดีนะครับ สิ่งนั้นคือชีวิตชีวาหมด diversity การอยู่ด้วยความหลากหลาย pride ต่างๆนะครับ
ก็เรื่องที่สามอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะเปลี่ยนฤดู ทั้งสามฤดู
นะครับแล้วก็สามารถเที่ยวได้ทั้ง
หน้าฝนฤดูฝนของของภาคเหนือเนี่ยคือการอาบ